ไปเลย
ไปเลย
ยืนอยู่บ้าน
ไปเลยไปเลย
อะไรวะ
หยุดเลยทุกคน
Oh my god
เพลงนี้ผมเขียนเอง
มีประเด็นนะถ้าผิดมีประเด็นนะแม่
อย่าเพิ่งออกตัวแรงใช่ผม
คือถ้าพูดตอนถูกแล้วแล้วก็นั่นอะไร
กูจะพูดทำไมวะ เราลีกับไปทีก่อน
เพื่อลองดูเพื่อลองดูเพื่อลองดู
เสียงสูงไว้ก่อนเลยไหมเสียงสูงไว้ก่อนเลยไหม
กูละเบื่อ
เสียงสูงไว้ก่อนเลยเสียงสูง
ผม assist ให้
ใครที่เหมือนเธอยังจดจำไม่ลืมไม่ถูกมันเอาไว้ชอบ
โอ้เย่เย่ หายแล้ววันนี้กูบอกเลย
เฮ้ย
ชิบหายฉายที่นี่
อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
เลือกแขกรับเชิญมาแบบนี้เละเทะบอกเลย
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าเทปนี้เป็นเทปที่รอคอยมานานมากกว่าเราจะแบบโอ้โหจะเอาคิวมาชนกว่าจะได้เจอกันนี่คือมันอะไรที่แบบยากมากนะเพราะแต่ละคนเขาคิวทองมาก
ครับ
นะคะเราก็รอคอยมากๆที่จะเจอกับสามคนนี้นะคะ วันนี้ขอต้อนรับเป้สงกรานต์และว่านค่ะ
สวัสดีครับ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 วันนี้แนะนำเลยนะว่าให้ดูเฉพาะปลาหมึกแถวบนดีๆดีกว่าไอตัวแถวล่างเนี่ยมันไม่เป็นไร
น่ากลัวมากที่เอาสามคนนี้มารวมกันนะ
ครับผม
คือเป็นความแบบโอ้โหไม่รู้จะบอกว่ายังไง แต่ว่าต้องบอกว่าสามคนนี้ตึงมาก แล้วเหมาะกับ challenge วันนี้มาก คิดว่าทุกคนดูรู้จัก
ครับ
อย่างดีให้แนะนำผลงานกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตหน่อยเออ
เฮ้ยเพลงใหม่
ขอบคุณมากเลยครับ
เพลงใหม่เพราะมาก
สวัสดีครับผมเป้ MVL ครับก็วันนี้มีเพลงใหม่ครับชื่อเพลงว่ากรครับผม
ยังจดจำไม่ลืมไม่เลือนยังทำเหมือนว่าเธอนั้นยังอยู่
เป็นเพลงแนว nu metal
เฮ้ย
หลังจากที่แบบไป crack ตัวเองมาอย่างยาวนานก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนชอบแรปแล้วก็เป็นคนชอบร็อกในตัวเหมือนกันสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นแนวเพลงแนวนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ Mac The Darkest Romance ด้วย
อ๋อแต่แม็กครับผม
ฝากไปฟังด้วยแล้วกันครับก่อนครับสำหรับคนที่ปากแข็งกว่าหัวใจครับ
เฮ้ยทำไมวันนี้เขามาดุดันจังเลยอ่ะมาที่ส่งดีกว่า
ของผมมีเพลงที่ปล่อยมาสักพักแล้วครับหรืออยากปล่อยเพลงใหม่แล้วเนี่ย
อุ้ย
แต่ว่าเร็วๆนี้จะมี meeting ของค่ายผมค่าย Double Mass ประมาณช่วงเดือนกันยาครับประมาณวันที่ 11 กันยา ก็จะมีศิลปิน 6 คนที่ค่ายครับแล้วก็จะมี partner เราที่เราอุบไว้ก่อน
อุ้ย
แต่บอกว่าเป็น partner ที่เราเพิ่งร่วมงานกันเป็นบริษัทซีรีส์วายครับ
อ๋อน้าวิ่งทางนี้แล้วเหรอ
มาร่วมงานกับบริษัทเรา
ครับ
ให้เราดูแลเพลงใดๆไป
ก็คือติดตามได้
ก็จะมีอีเวนต์นี้ครับผมแล้วก็เพลงที่ปล่อยมาสักพักแล้วจริงๆปล่อยมา6เพลงแต่เพลงที่ทำงานที่สุดคือเพลงซื้อของโจรครับ
ก็ถูกประณามว่าชอกองรักที่เธอให้มามันไม่เคยเป็นของฉัน
อันนี้ชื่อเพลง
ชื่อเพลงครับ
พฤติกรรม น้าไปทำภาค2ได้นะยึดของกลาง
มันมีแล้วนะคือในเนื้อเพลงมันบอกอยู่แล้วว่าต้องยอมจำนนต่อหลักฐานที่ถูกกล่าวหานั่นคือเรื่องจริงมึนงงเฉียบพลันไม่ทันทิ้งของกลางอย่าคา
อ๋อมีอยู่ เฮ้ยดี
อ่ะมาของคุณละ
Long Time No Con
Long Time No Con นี่เรื่องจริงคอนเสิร์ตเนี่ยคือพอคุณดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณเตรียมตัวไปคอนเสิร์ตได้เลย
ใช่
เพราะว่าวันนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งเล่นละ
ใช่
แต่วันที่ on อ่ะคืออีก2วันคอนเสิร์ตแล้ว
ตัดเร็ว
แต่ Long Time No Con จะเกิดขึ้นวันที่ 13 เดือนกรกฎาคมคืออีกไม่กี่วันนี้แหละครับถ้าใครมีบัตรแล้วก็ขอบคุณมากนะครับก็ไปเจอที่งานแล้วก็บทเพลงล่าสุดก็และคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็ถูกคลี่คลายด้วยรอยยิ้มของเธอ
ขอพูดทีนึง
แล้วคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็ถูกคลี่คลายด้วยรอยยิ้มของเธอ อันนี้ featuring กับ No One Else
ไม่มีใครที่เหมือนเธอไม่มีใครที่ทำให้ฉันเพ้อ
แล้วก็ในวันคอนเสิร์ตครับก็อัลบั้มเต็ม Long Time No Song ก็จะวางจำหน่ายด้วยเลย
โอ้โห
10 เพลงถ้วนครับ
ต้องบอกว่า3คนนี้เขาตึงมากนะ
ครับ
เขาตึงเขาผ่านอะไรมาเยอะมากจริงโอเคนะคะแล้ววันนี้กับ challenge ที่จะเจอก็คือท้าร้องท่อนฮุกค่ะ กติกาท้าร้องท่อนฮุกผู้เข้าแข่งขันจะได้ฟังเพลงในแต่ละข้อซึ่งอาจจะเป็นท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลงก็ได้เมื่อฟังแล้วรู้ว่าท่อนฮุกของเพลงนั้นร้องว่าอะไรให้วิ่งมาคว้าไมค์และร้องท่อนฮุกออกมาให้ถูกต้องทุกคำหากร้องผิดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมีสิทธิ์แย่งร้องทันทีใครที่ร้องได้ถูกต้องจะได้คะแนนไปหรือถ้าข้อนั้นไม่มีใครร้องถูกเลยก็จะไม่มีใครได้คะแนน
โอ้ย
ฟังอยู่ทุกวันเลยอ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่าหยุดเลยทุกคน
โอ้ my god
เพลงนี้ผมเขียนเอง
มีประเด็นนะถ้าผิดมีประเด็นนะแม่
อย่าเพิ่งออกตัวแรงใช่ผม
คือถ้าพูดตอนถูกแล้วแล้วก็นั่นอะไร
กูจะพูดทำไมวะ เราลีกับไปทีก่อน
เอาลองดูเพื่อนลองดูเพื่อนลองดู
โอเคมาอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ
รอด
เหงื่อออกแล้ว
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ
อย่างนี้ก็ดีอย่างนี้จะออกมาดีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าพูดก่อนแล้วร้องถูก
แต่ถ้าพูดก่อน
แต่ร้องผิดก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าร้องถูกแล้วพูดทีหลังก็ดีอีกแบบ
เอาเป็นว่าถ้าร้องถูกเอาข้างหน้ามาใช้ ถ้าร้องผิดปุ๊บตัดข้างหน้าออกให้ด้วย
เพลงนี้นะคะหากฉันตายเป้ได้ค่ะ
เอาไปเลยคนเสียงสูงไปก่อนเลย
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
สูงไปก่อนเลย คนเสียงสูงไปก่อนเลย
ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ ไม่รู้ว่าฉันอิจฉา หรือว่าสุขใจ น้ำตามัน น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
ยังไง
หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสันต์
แถมโน้ตด้วย
มากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย
จบไปเลยเพื่อน
พูดตรงๆ
ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหน
เฮ้ยแม่งของแท้เมื่อกี้
กะแบบเอามุกเลยพูดกง
แล้วเมื่อกี้กูออกกูไม่กล้าออกเลย ออกไปเมื่อกี้กูแบบขนาดนี้ได้
แล้วอันนี้เขาม้วนเดียวจบเลยนะ
เนี่ยทีเดียวเลยทีเดียวเลย
แล้วเพลงนี้นะคะพูดตรงๆนะคะสงกรานต์ตีไข่แตกแล้วค่ะ
อ๋อ
ฉันมันแค่วายร้าย เป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้ลอง ได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยาย จบแล้วสำหรับวายร้ายอย่างฉัน
ไม่ได้ละไม่ได้
มันแค่วายร้าย เป็นได้ก็แค่นั้น
คือ
กูชอบคนให้
และรีบกลืนกลับเข้าไป
เอาแล้วเพลงนี้วายร้ายมากๆเขาอาจจะเข้าทางเขาเอาจริงเป้ก็ดูแบบถ้าปล่อยไปเป้งับแน่นอนฟาดแน่นอนนะคะและอันนี้วายร้ายนะคะฮิมได้คะแนนมาแล้ว
โอ้โห
เสียงสูงไว้ก่อนเลยไหมเสียงสูงไว้ก่อนเลยไหม
กูละเบื่อ
ถูกไปก่อนเลย
ผม assist ให้ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลายแค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
ไม่มีพลาดเลยนะ
ล็อกทางพี่เขาไง
เข้าทางเข้าทาง
อันนี้ดูแบบสันธานได้ไง
สันธาน
เดาสันธานได้
อ๋อมึงตั้งคีย์เมื่อกี้แล้วกูก็ไม่ไปแล้วแหละ
กลัวจะได้ไปแก้
ไม่เราออกมาเราตั้งคีย์ใหม่ได้
แล้วก็ drop
ไม่ดี
คีย์ลงมา
drop คีย์ได้เราไม่จำเป็นต้องไปคีย์เดียวกับเขาได้แต่นี่เขาไม่พลาดเลยไง
ครับ
ต้องให้เขานะคะและอกหักสงกรานต์ได้คะแนนไปค่ะ
เอาคุณบ้านไปก่อนเลย
เอา
เอา
มา
เพลงนี้
ขอมอบให้กับ
เดี๋ยวพูดก่อนตลกนะ
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
มอสปฏิภาณมาแล้ว ตอนนี้เหลือคุณว่าน ธนกฤตนะคะ
ผมเป็นแบบ libero player ตัวรับอิสระอยู่แล้ว
สายออกบอล
ใช่ใช่
ออกบอลเดียว
จ่ายอย่างเดียว
ออกบอล
โอเคนะคะและเพลงนี้หน้าทองนะคะมอสตีไข่แตกค่ะ
เอาดิอ่ะเอาดิอ่ะ เอาดิ
เราตั้งคีย์ใหม่
มันนามัน โหนกหนอ
หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
ถูกต้อง
โอ้น้องเฟิร์สสวัสดีครับน้องเฟิร์ส
หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจ
เฮ้ย
นี่อยากฟังเวอร์ชันแบบเสียงสูงอยู่นะ
ลองดู
เนี่ย ส่งมาให้ขนาดนี้แล้ว
สงกรานต์
ลองให้ซีโอเขา
ส่งมาให้ขนาดนี้
อยากฟังอ่ะ
ฟังหน่อยดิเออ
ชอบ
ร้องถูกไหมล่ะ
อะไรผมอ๋อ
อ๋อรออยู่
เขาส่ง
หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำมันโดนซ้ำๆและสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
โอ้ย
ไม่แล้วทำไมไม่ออกมาร้องถูกหมดเลย
ก็ร้องได้
ไม่ถ้าไม้แรกนะไม่น่า
โอเคนะคะแล้วเพลงนี้เคลิ้มนะคะมอสได้คะแนนไปค่ะ
โอ้ยสบายได้เลย
ไปเลย
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา
คอนเทนต์ไปเอาคอนเทนต์มาแล้วอ่ะดี
ให้ดีให้ดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยืนอยู่บ้าน อะไรวะ
ยืนสั่งโตเกียวแล้ว
ยืนสั่งโตเกียวอะไรวะ
ว่าฉันมีเพียง
ว่าฉันมีเพียงความรักอยู่เต็มหัวใจ
และอยากรู้
และอยากรู้
มีใคร
มีใคร จะมารับเอาไว้ เรียกแก๊ปเหรอ
เอาไว้
คงต้องมีใครที่ต้องการ
ไฟฟ้า
ร้อง เอาดิ มีใครที่ต้องการฉัน
ที่จะรัก
ไปฝัน
เอาไปฝันก่อนเอาย้อนไปอีกรอบ
คงมีใครที่ต้องการฉันใฝ่ฝัน
หยิบยื
หยิบยื่น
หัวใจ
หัวใจ
คงต้อง
มี
ใคร
โอ้ย
ต้องการฉันที่จะรัก ตลอดไป
ที่จะรักตลอดไป
ฉันมีเพียงความรัก
ขอฟังเพลงนี้แบบ3คนมาร้องด้วยกันเลยป่ะ
ว่าฉันมีเพียงความรัก
อยู่เต็มหัวใจ
อยากรู้
มีใครจะมารับเอาไว้
คงต้องมีใครที่ต้องการฉันไฟฟ้าหยิบยืนหัวใจ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันที่จะรัก ตลอดไป ร้องน่าจะมืด
เอาโอเคแล้วเพลงนี้นะคะเพียงรักว่านได้คะแนนไปค่ะ
อยากได้
โอ้
EP นี้ตึงมากนะแต่ละคนคือสุดยอด อ่ะถามความรู้สึกแต่ละคนก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างที่มาทำ challenge นี้กับตู้ซ่อนหมีเป้ก่อนเลยค่ะ
รู้สึกเหมือนน่าจะมืดครับที่ต้องการฉันที่จะรัก จากเพลงเมื่อสักครู่นี้
ไอตอนเล่นมาตั้งแต่หัวเพลง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร จะหงายหลังให้ได้ แล้วสนุกมากครับสนุกมากรู้สึกว่าได้ทำงานแบบเหมือนจะเป็นงานโซโล่แต่จริงๆแล้วเป็นงานทีมเวิร์ก
อ่ะส่งเป็นไงบ้าง
ดีครับสนุกมากเลย
แค่นี้เลยเหรอ
มึงไม่เคยทำงานเหรอ ยาว
สนุกดีครับสนุกดีครับได้เห็นเพลงดีๆจากคุณว่านก็ผมก็โอเคแล้ว
ขอบคุณมากครับมากครับเพื่อน love
ได้ไอเดียมากมาย
สุดยอดนะคะอ่ะของว่านเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าเป็นความปิติหัวใจอย่างหนึ่ง ที่เหมือนเราได้มาร่วมทำบุญกันทางบท
ไม่เอาสับแสงเลยมา
ร่วมทำบุญร่วมกันทางเนื้อเพลงเมื่อกี้อย่างที่เห็นต่างคนต่างมีจิตศรัทธาเท่าไหร่ก็หย่อนเนื้อเพลงให้เท่านั้น จนผมเนี่ยได้ผุดได้เกิดสักที
อ่ะถามความรู้สึกมอสกับฮิมเป็นไงบ้างที่เจอแขกรับเชิญวันนี้
สนุกครับผมแล้วก็พี่ๆเขาเก่งและตึงอยู่แล้วไปต่อเลย
ดี เพราะว่า
เข้ากันเลย
ได้มาฟังพี่ๆเขาร้องสด ใช่แล้วก็เมื่อกี้ประสานเสียงกันตอนสุดท้ายรู้สึกว่าแบบเฮ้ย พี่เขาน่าจะแบบขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันนะอะไรเงี้ยแบบว่าถ้ามีคอนเสิร์ตร่วมกันน่าจะปัง
ให้ทั้งสามคนฝากผลงานอีกครั้งนึงดีกว่าค่ะ
ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ครับชื่อว่ากรนะครับสามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ดู MV ได้แล้วด้วยครับฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับที่ This is MVL นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ This is MVL ครับ
ครับ
มาของส่งค่ะ
ฝาก Nanuad ด้วยนะครับแล้วก็อีเวนต์เจอกันกันยาครับ
แฟนมีตของเขา
เราร้องเพลงเราจะร้องแบบสูงๆแต่เราพูดเราจะ cool
ต้อง cool
ต่ำๆ
โอ้เจ็บคอแล้ว
ฝากอัลบั้มนะครับ Long Time No Song นะครับอัลบั้มเต็มลำดับที่ 5 ของชีวิตผมนะครับแล้วก็คอนเสิร์ต Long Time No Con ด้วยนะครับทุกอย่างก็อยู่ที่ใน Spicy Disc นี่แหละก็แวะไปดูได้หรือว่าถ้าอยากดูรายการที่ผมทำอยู่ก็ช่อง SoloistChannel นะครับ
ฝากด้วยนะคะแล้วก็ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ใครชอบ challenge แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามตู้ซ่อนหมีทุก5ช่องทางเลยนะคะวันนี้ขอบคุณทุก3คนมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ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 
Long Time No Con ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวของเขา
เอาเพลงมึงก่อนนะส่งไอเพลงล่าสุดที่ส่งมาให้ฟังไอหัวนมหรือหัวเกียร์
ไม่ได้ส่งเพลงนั้นไป
ชื่อเพลง
เฮ้ยอยากฟังมากเลยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เล็กจังวะ
มันเหมือนเอ้ยมันใหญ่ๆมันหัวเจียววะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ส่งเพลงนั้นไปผมส่งเพลงนี้
อะไร
เส้นผมหรือขนหมอย
โอ้ย ใช่
รายการออนไลน์มันได้หมด
ได้หมดได้หมดเราไม่ดูดเราไม่ดูดด้วยอะ
คุณนายถึงกับเหลือบขึ้นมามอง บอกว่าเป้ต้องเลือกคบเพื่อนนะ
ถ้าพี่ส่งปล่อยเพลงนี้อยากดู MV นะครับ
โอ้โห
ไม่มีใครที่เหมือนเธอไม่มีใครที่ทำให้ฉันเพ้อและเป็นเธอคนเดียวที่ยังจดจำไม่ลืมไม่เลือนยังทำเหมือนว่าเธอนั้นยังอยู่เธอก็ถูกมันแล้วว่าชอกองรัก ที่เธอให้มามันไม่เคยเป็นของ